เป็นเรื่องละเอียดอ่อนถ้าให้เขาเปลี่ยนซิมเขาก็ไม่ยอม
มา โอเคครับ
เหมือนเราบอกแล้วว่า
อัดคลิปแล้วกลับมาอยู่กับ
แอะเร็วๆ
The Mimic EP 2 นะ
มันไม่ได้ส่งมาเลยบอกว่าคุณหมอ
ได้ดอกไม้แล้วปาไม่ต้องเอาได้ดอกไม้แล้ว
โอเค
โดน jump scare ด้วยประเด็น
เราบอกเขาเขาไม่เชื่อเราหรอกเพราะเขาบอกแล้วอัตโนมัติ
EP นี้ เป็น EP
โดน jump scare ด้วยประเด็น
โอเค EP นี้เป็น EP ที่2 ซึ่ง EP แรกก็กะจะลงอยู่นะ
มาปะ
แต่ว่ามันกระตุกไปหน่อย
ไปไหนอ่ะ
มานี่ใส่ดอกไม้ตรงนี้ EP แรกเดี๋ยวถ่ายใหม่ก็ได้
น้องต้องเอาเดินไปแต่เหรอ นี่ไง
เออ ใช่ EP แรกก็ลงไปเถอะ มันกระตุกนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก ผมปรับภาพผิดโทษที
ไปเลย โอ้เชิด
รอยฉี่ 3 ทุ่มแสน
หน้าต่างนี้น่านะ
เดี๋ยวดูก่อนว่า ตอนนี้
เราไป
อัดอยู่ เออ ใช่ อัดอยู่ ตกใจหมดว่ายังไม่ได้อัด ไป
หน้าต่างระวังหน้าต่างด้วยนะครับ
นี่ต้องมาทางนี้ วิ่งมาเลย ไม่ต้องกลัว ทางเนี้ย jump scare แน่นอน ไม่ต้องกลัว เฮ้ย
เดี๋ยวเราไปหาพี่โต้งกัน
นี่ไง ตัวต้นเหตุสวัสดี
ซูม โดนซูมโดนซูมไหมอ่ะ
ไม่ซูม ปกติมันจะซูมนะ
จุฬารัตน์เพิ่งเห็นว่าจุฬารัตน์
เอ้าโดนยังอ่ะ
โอ้ นี่ไงโดนแล้ว
เย้
ไปครับ ไปต่อยาวๆเลย
อ้าว
นี่ครับ ทางนี้
มีอีกไหมมีอีกไหม
ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว GM อย่ากลัว เดินเข้าประตูไปเลย
กูเข้าคนแรก
เดี๋ยวพี่มานะ พี่ไป304เดินดุยดุยดุยเขาไปซื้อของด้วยแล้วคราวเนี้ย ดูกรมธรรม์แล้ว มันไม่ต้องสำรองจ่ายนะ
ไปครับ โอ้ my god
ดูเลย
เนี่ยแหละ ด่านเนี่ยยากมาก
กูเข้าดีกว่าตอนแรกไปหาหมอวอ
ไป
ตอนแรกไปหาหมอวอเอายามากินมันจะได้หายเร็วๆเพราะส่วนมากก็เป็นอย่างไออย่างอะไรเงี้ยหาหมออย่ามาเรื้อรังเรื้อรังแล้วพอไปทีหลังหมอจะด่าเอา
ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะสำเร็จหรือเปล่านะ เพราะว่า คลิปมันกระตุกมาก ไม่รู้ว่าเป็นอะไรถึงคลิปกระตุกขนาดนี้ แต่ว่า
เดี๋ยวผมจะนำคนแรกนะคะ ไม่ต้องกลัว
แน่ใจ
โฟไม่ต้องมา ระวัง
ทนอย่าทน
เฮ้ย เหมือนมันจะมา
มันเจ็บปอดเพราะคนปอดแตก
ฟังเสียง
ก็นี่ไงน้องอ่ะ
ไปได้ไปได้ไปได้
ไอตอนอาบน้ำอ่ะแค่สำลักน้ำปอดแตก
เออมันมามันมามันมา มันมา มันมา มันมา
นู่นโรงพยาบาล
ฟังเสียงเสียง
ข้างหลัง ข้างหลังข้างหลัง
กรุงเทพ ไปเย็บปอด
มันมามันมาเอ้ย ไม่เอา โอ้
อ้าวโฟงหาย
พอเรารู้ปอดบางแค่ไหนอะไรยัง
มันไปแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้วมันไปแล้วเดิน เดิน ห้ามวิ่ง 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 ห้ามวิ่ง
เปล่า
มันจะได้ยินเหรอ
ตามจะได้ยิน เสียงอยู่ด้
ค่อยค่อย
เสียงแล้วก็
านขวา เสียงด้านขวา
ติดเชื้อเป็นไข้ในเลยแหละ
เดินไปตอนนี้ใส่หูฟังเล่นอยู่ไง มันก็เลยได้ยินชัดแจ๋วเลย
ใช่
เสียงมีด้านซ้าย วิ่งไปแล้ว ค่อยๆเดิน
พอเป็นหนักจริงๆก็ไป เราเสียไปแล้วอ่ะเราจ่ายเป็นเดือนเป็นเดือนเราไปหา
มาทางนี้ มาทางนี้ คงไม่อยู่ด้านขวาหรอกนะ ไม่อยู่ ไม่อยู่
จริงใช้ก็ต้องใช้ซะหน่อย
เออ ฟังนะถ้ากูกระตุกเสร็จแล้วว่าเฮ้ยไม่ใช่ถ้ากูค้างเท่ากับกูตาย
พี่เมื่อกี้ ดูค่าพยาบาลก่อน
ไปไปไป
ยา
กูดูให้กูดูให้
ไม่ต้องมา
ไปเลยไปเลย เดี๋ยวฟังเสียงให้
โคตรขำว่ะ ใครไปคิดเนาะ
ไป ไป
แต่ก็ดีนะเขาให้นอน 3 วันเลยนะเขาบอกเลยนะนอน3
ไป
วันอ๋อนอนดูอาการ3 วันโรงพยาบาลได้เงินเท่าไหร่แล้วอ่ะ อ่าไปเบิกประกันอ่ะต้องมี3-4 หมื่นอ่ะพี่ปอน
ด่านนี้ใช้สมาธิมากไปไปได้ชิวชิว
เขาเอาแบบเป็นสตริง
วิ่งเลยวิ่งเลยมาแล้วมาแล้ววิ่ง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 โอเคโอเคโอเค
รวมค่าอาหารอะไรก็ 4,000 ใช่ไหม4 3 12ก็12,000แล้วค่าแพทย์อีกค่ารักษาอีกอ่ะ
ปลอดภัย
ที่คิง
ไม่ตลกไม่ตลก
ปะ
มันหัวเราะด้วยความสะใจมากแต่เราไม่ตลก
ใช่ไม่ตลก
โอ้พี่ไปลอยเจ้าพระยาว่าหมาผมไปเลี่ยน
ไอจังไรแมนเราไม่ตลกกับนายไอจังไรแมน
มันทำไมหรอ
ดีเลยอ่ะ
มันจังไรแมน
รู้เลยว่าวงมันอยู่เท่าไหร่
เสียงหัวเราะมันดูแบบสะใจมากเลย
เทวดาของไม่ต้อง
ฮ่าฮ่าหัวเราะได้เยี่ยมาก
ใส่เขาใส่ให้
ไปต่อ
เออมันใส่โอ้โหฉีดอะไรนะไอ้ ที่สุนัขบ้าเหรอพี่
มันมามันมามามันมามันมามันมาใจเย็นใจเย็น
ฉีดอะ
อยู่ด้านซ้าย
โอ้ถ้ากูไปฉีดเจ้าพระยานี่ไม่ถึงแล้วเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ดีเหมือนกัน
ฮัลโหลบอย
ฉีดพิษสุนัขบ้าผสมบาดทะยักด้วยเปล่า
ไปต่อ
ไม่รู้อ่ะน่าจะใช่ เป็นวัคซีนรวมมั้ง
มันมามันมา
แต่ตอนนั้น
Holy shit
อย่าวิ่งอย่ากดวิ่งอย่ากดวิ่งอย่ากดวิ่งนะ
น่าจะบาดทะยักด้วย
ไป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 
ถ้าห้าเข็มอ่ะ นิ้วหลุด
เราต้องเดินทางซ้าย ซึ่งมันอยู่ทางซ้าย
เลยอะนิ้วเนี่ย
ไปทางซ้าย
เตะปากมันไงมันกัด
มันมา มันมา
ลืมตัวพี่ปอนปกป้องลูก
มันมาด้านขวา มันมาแล้ว
ลืมว่า
เย้น่ารักจัง
ทำอย่างนั้นไม่ได้ หมามันตัวใหญ่ด้วยแล้วก็เอาไม้
วิ่งดีกว่าโอ๊ยไปแล้ว
กระโดดเตะเลยเลมอนโดน
<laughs>
อุ้ยเสียวสันหลังเลย
ตาย กูตายกูเสียสละ
พาลูกไปโรงพยาบาลอีก
เออดีแล้วให้ GM เดินนำหน้าเพราะ GM ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่แล้ว
แต่กูไม่ได้ยินเสียงเลยนะเพราะกูอันนี้อยู่มันเสีย
คนที่ช่วยอยู่นี่คนที่ช่วยตรงกลางเนี่ย
ใส่ใช่ไหมพี่ปอน มีขนหมาตัวเล็กมันมีขนถ้าเสียงมันดี
เดินตามมา ไปทางซ้ายเลยทางซ้ายเลยทางเนี้ยไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวมันมามันมามันมา
แม่ดิ แม่เนี่ยลืมเล็บหลุดเลย
วาย
แม่เกือบแอดมิดไป
เสียงดังมากเห็นไหมมันเพิ่งเดินมาไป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 จังหวะนี้แหละ
ไม่กูวิ่งอยู่กูวิ่งอยู่ระวัง กูต้องปิดเดี๋ยวกูหยุดวิ่งก่อนมันยังไม่หยุดวิ่งเลยโอเคมันหยุดแล้วไป
ไปเลย จังหวะนี้แหละ
เออ
เดินทางซ้ายเลย
ไป
ยังไม่จบอีกเหรอ
ยังไม่จบฮะอ้ายน่ารักจังเลยน้อง
ไอ้เหี้ยพ่อแตก
เราต้องให้อดข้าวไง
เฮ้ย
เลยต้องให้นอนเพราะว่าเขาจะทำพิธี
ตกใจหมดเลย
ดูว่าลำไส้
ผีอันนี้น่ากลัวกว่ารอบที่แล้วอีก
ไหม
เมื่อกี้ acting เมื่อกี้ acting ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเมื่อกี้ acting เมื่อกี้ acting
โฟก โฟกถึงกับเงียบเลยดูดิโฟกเงียบอ่ะ
เมื่อกี้ acting เมื่อกี้ไม่ได้ตกใจหรอก
โฟก โฟกใจเย็นโฟก
เมื่อกี้ นี้ไม่ได้ตกใจหรอกเมื่อกี้แค่ทำ sound effect เฉยๆ
โฟกโฟกใจเย็นโฟก
โอ้ยโฟกเป็นลมเลยเหรอโอ้ย เมื่อกี้นี้ไม่ได้ตกใจเมื่อกี้นี้ไม่ตกใจย้อนไปดูคลิปได้นะย้อนหลังไปดูได้นะเมื่อกี้นี้ไม่ได้ตกใจ
ตกใจ
เมื่อกี้นี้แค่แกล้งเฉยแกล้งเฉย
อ๋อเหรอ
เออ acting มันมา ขวา
ไหน
มันมาขวาอ้ายเหี้ยหลังกูเนี่ยแหละ
ข้างหลัง ข้างหลังเองอ่ะ
โอ้ยบักฮาขวมเอ้ย
ข้างหลัง ข้างหลังก็บอลบอกแต่แรก
ภาษาอะไรลูก ไม่รู้เลยดูทำท่าไม่รู้เลย
เอาเข้ามาทำไมเหรอ
อือ
เอา เอามาเร็ว
กลัว มันอยู่ขวา มันอยู่ขวา กำลังมา
ๆ Hello guys
ถ้ามันมาแห่หน้า GM จะตลกไปเลย กดหัวใจรัวๆตริ้งตริ้งตริ้งวิ่งเลย GM วิ่งไปเลย ซ้าย มันมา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  มาด้านซ้าย
ซึงโปะซึงปึงโปะ กระตุกแปลกๆเอ้า
ไป
ได้ค่ะได้รอกาวแห้งพอดี
ไม่ถือไฟอ่ะ
เดี๋ยว
เอาถอยทำไมอ่ะ
มาอีกแล้ว
ให้กูไปเองไหม
ไปเลย ไปเลยให้ GM นำไปเลย
จูจูอยู่ไหมนะโอ้ยมาเคเต็มเลย
โอ้โหเสียงหัวใจเต้นตึบๆนี่มันแบบ
จูจู ไม่มีอะไรเลยไหน
มันมามันมามันมาแล้วมันมาแล้ว
แล้ว ไม่ต้องไม่ต้อง
ใจเย็นครับพี่ชาย
เจ๊เออยู่ไหมฮะน้องน้องน้องโว้ย
อันนี้ไม่ใช่พี่ชายต้องเรียกว่าพี่สาวใจเย็นครับพี่สาว ใจเย็นครับใจเย็นครับโอ
พวกเงียบอ่ะ
้ โหว้ายบักห้าขวบมึงหนีโว้ย
โอ้ย นอน
โอ้เรียบร้อยครับ GM เขาได้เสียชีวิตไปแล้ว เนื่องจากโดนผีจูออนหักคอ นะ ซึ่งผมก็
ตายตายด้วยเหรอ
ไม่ตาย เริ่มถอยหลัง
อ่ะกูตายคนเดียว
อุ้ยตัวนี้ขนขาลุกน่ากลัวมากน่ากลัวมาก
นอนน่ารักจังเลยไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้น่ารักก็บ้าละ หน้างั้นน่ารักกันนะ
ไหนอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่ชี้ ไม่รู้ไม่ชี้ใดๆทั้งนั้น ไม่รู้ไม่ชี้ใดๆทั้งนั้น ไม่รู้ไม่ชี้ไปเลยไปเดินไป นี่ นัดกันมาอย่างดีว่าจะเดินกันมา5 คนแต่สุดท้ายก็ออกไป2เหลือ3
ใช่
อีกคนนึงก็หลุดอีกคนนึงก็หน้าจอดำ
มาถ้าเสียงหัวใจกูไม่รู้แต่กูขอเดินไปตรงแบบสบายเจอผีโอ้ยผีน่ารักจังเลยแง่ตาย
ผมว่ามันมา No อย่าฆ่าฉันเลยฉันมีหัวกะโหลกไอ้ไม่มีเนี่ยหว่ากูลืมเก็บ อย่าฆ่าฉันเลยฉันขอร้องแล้วให้เลนโงคุเลนโงคุหล่อให้มันกินไป ให้มันกินเลนโงคุ
เฮ้ยผีน่ารัก
ให้มันกินเลนโงคุไปเลยไป เลนโงคุหล่อไปเลยมันไม่ชอบฉลามหรอก ใช่ใช่ใช่เลนโงคุเดินไปเดินไป เดินไป เลนโงคุดอเดินไป
หวัดดีผีน่ารักขอกอดหน่อย
เดี๋ยว GM เดินไปตอนไหน ฮะ เดี๋ยว
ตายแล้ว
GM ลอยได้
นายเดี๋ยวคนละคน
โอ้ให้ GM ไปเลยไป อย่าไป ชาเอหุยอยู่ขวามือเลย ไปอย่าไป ไปไป
ให้กูตรงไปอย่างนี้แล้วกูก็ต้องรีบเลี้ยวด้วยนะประเด็นจะเอผีไม่มา
ไปเลย ไปเร็วๆมันยังไม่มี มันมาแล้วกูบอกแล้วให้รีบไปก่อนที่มันจะมา เรียบร้อย แล้ว GM เขาก็ได้สิ้นชีพไปอีกแล้ว ผมว่าวันนี้ยาวแน่นอน ไม่ใช่ยาวธรรมดาโคตรยาว งั้นก็เชียงจากฮันตีเลยกัน ถุยไปดีๆ
จะเออยู่ไหมนะ
ไม่อยู่
ผี
ผีบอกเกลียดผีผีผีไม่ชอบ
ผี
GM
มันจะมาทางนี้แล้วใช่ไหมแล้วกูต้องล่อมันมาทางนี้
มันมาอีกแล้ว GM
อุ้ย
เป็นเหยื่อล่อแล้วกัน
แป๊บหนึ่งนะ
ไม่เล่นแล้วได้ไหม
ยัง
ไม่เล่นแล้วได้ไหมขอร้องแหละเล่น map อื่นก็ยังดี map ยิงปืนก็ได้ ไปในไหนก็ได้ไม่ได้เกี่ยงอะไรกันเลย โอ้โหทำไมต้องเป็น map นี้ Roblox คลิปแรกก็มาเป็น map ผีเลยชิบหาย อ้าว เรียบร้อยฮะ GM หลุด GM หลุดแล้วครับ จังหวะนี้ งั้น ถ้า ผม ก็ ขออำลา คลิป2นี่สั้นกันมากเลย แล้วก็กลัวมากๆเลยด้วย ผมไปละ ขออำลา นะคะ ผมขออำลาจริงๆ ไม่ไหวฮะ แมปนี้น่ากลัวฮะ แล้วก็